ได้ละมา <laughs> จะรอดไหมเนี่ย ถนัดไหมล่ะ <laughs> เบรกคือดึงอันนั้นน่ะเหรอ
ยากอยู่นะ ไหน พี่หนุ่มไปไหน แม่ ตรงนี้ไม่อร่อย
งั้นไม่กินหมดแล้วนะ
อืม
อุ้ย <laughs> เอาไปไป มันจะไปได้ไกลแค่ไหนอ่ะ
ยังไม่ได้ลูกเลย โอเค ทำไมมันมีคนขายเยอะจัง เอ๊ะ
เอามันไปไม่ได้ละ ต้องดันมะ ดันยังไง เอา <laughs> หนักซะด้วย เดี๋ยว
โอ้ย
หนักซะด้วยมันไม่เนินแล้วอ่ะ มันไม่เป็นเนินแล้วอ่ะ
โอ้ย
ลงว่า
โอ้ย โอ้ย คือพระเจ้าแสบ โอ้ยโซตะโกนมาแล้วโซตะโกนโอ้โหโอ้ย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  หนูว่านะเขาน่าจะเอาไว้ตรงพื้นเรียบ โอ้ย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  ไม่ไหว เรียบเลย
จะเอาไปคืนเขายังไงล่ะเนี่ย
ลากก็ขับไปคืนไง
โอ้โหไม่ได้แล้วมัน ด้านขึ้นนะเหรอ <laughs> แล้วจะลงไปไหนจะเนินแล้วน่ากลัวน่ากลัว
ทำไมพออ่ะ
ไปได้แค่ตรงไหน
เขาบอกว่าสุดแค่ไหน
มันจะลงไปนู่นเลยนะลูก ไปไม่ได้แล้ว
แค่เนี้ย
<laughs> นู่นเขาเข็นไปคืนแล้วน่ะ นอกจากจะเข็นไปตรงนี้แล้วก็เล่นใหม่แค่ตรงนี้ ได้แค่นี้แหละพอแล้ว เหนื่อย
เขียนไปเอง
อ่ะไป อ่ะหนูจะไปไหนต่อ
เอาอันนี้ไปคืนได้
<laughs> อ่ะให้ป๊าป๊าเข็นไปคืนหนูจะได้เดินไหนต่อ
ป๊าป๊าไม่ให้หนูเข็นหนูก็ไม่เข็นด้วย
อ่ะไปไหนต่อคุณชายอ่ะ จะไปทางไหน อุ้ยเขาห้ามขึ้นเห็นไหม ถ่ายรูปข้างๆได้แต่ห้ามขึ้นถ่ายไหม เอาแมสออก
ไม่หนูจะไปเล่นตรงนั้น
เอาแยะ นั่นไม่ทันเขา ไอ้นี่นั้นไม่มีคันเล่นเต้ว นั่นไม่ทันแล้ว
โอ๊ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร แป๊บเดียวเขาแค่ถ่ายรูปนะลูก จะรอเขาไหมล่ะ เล่นอันนี้ก่อนไหม เนี่ย ไอ้ดินไม่งั้นก็รออันนี้ไม่มีคนเล่นน่ะ จะเล่นเหรอ โอ้ยวิ่ง อยากจัด อ้าว คาบอันนี้ต้องคาบ
ภาพยังไง
ก็นั่นแหละคาบสองข้างอ่ะ ขาข้างหนึ่งอยู่ฝั่งนี้ขาข้างหนึ่งอยู่ฝั่งนี้เอออีกข้างได้ไหมอ่ะแม่จับฮะเอาตัวให้ไปอยู่ตรงกลาง แล้วก็เอ็นได้ไหม
ได้อยู่
วันทูทีนะ อึ๊บ ไปไหนแล้ว จับดีๆจับดีๆ